มาดูกันเลยนะคะสำหรับรถ Xpander Cross HEV แคมเปญที่ 1สำหรับคนงบน้อยนะคะ หรือว่าต้องการใช้เงินออกรถน้อย และแคมเปญที่2นะคะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเสียดอกเบี้ย ก็คือมีให้เลือกนะคะ ดาวน์ 25%ผ่อน 5 ปี พิเศษเลยนะคะสำหรับที่ใครดูจบถึงท้ายคลิปนะคะ 5 ท่านแรกนะคะจอยแถมของแถมพิเศษให้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะว่าลูกค้าต้องการแบบไหนไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าแคมเปญแรกนะคะ ดาวน์ 9,000 บาทได้อะไรบ้าง เริ่มจากนี่เลยค่ะโลโก้ Xpander Cross นะคะจอยแถมให้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีเลือกลายได้ค่ะ และไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ รถของเรานะคะยังเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เป็นแบบซีนอนด้วยนะคะช่วยให้แสงสว่างเวลาขับรถกลางคืนลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ปลอดภัยแน่นอน และที่ลูกค้าเห็นอันนี้เป็นไฟ daylight นะคะ ก็เพิ่มความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาที่แถมให้เพิ่มเติมก็จะมีในส่วนของนี่เลย ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าแถมให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้เช่นกันนะจ๊ะจะไปดูด้านข้างกันต่อเลยค่ะ ว่าจะแถมอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านข้างของรถเลยนะคะ ด้านข้างของรถนะคะ เริ่มจากจุดแรกเลยนะคะ นี่เลยข้างบนนะคะ เป็นราวหลังคาสีดำนะคะ มาให้จากโรงงานแล้ว อันนี้จอยไม่ได้แถมเพิ่มเติมนะ มาให้จากโรงงาน และถัดมานะคะคลิปกันสาดประตูนะคะจอยแถมให้ลูกค้าทั้ง 4 บานเลยจ้ะ พร้อมกับเบ้ากันรอยมือจับ อันนี้แถมเป็น Kevlar ให้ แต่ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้นะคะ และนี่เลยกระจกมองข้างของเรานะคะ เป็นไฟเลี้ยวมาให้นะคะ เป็น LED จากโรงงานแล้วนะ ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ กาบข้างประตูก็เช่นกันนะคะกาบข้างประตูอันนี้มีเฉพาะ Xpander Cross เท่านั้นนะคะ ตัว GT เขาจะไม่มีกาบข้างประตูนะ และที่แถมเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างแถมให้ลูกค้าด้วย ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้เช่นกันนะกาบข้างประตูเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ Xpander Cross HEV มีแค่เพียงรุ่นเดียวนะ ตัว GT เขาไม่มีตัวกาบข้างประตูนะคะล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 มาให้จากโรงงานแล้ว ในส่วนของ Xpander Cross HEV และ Xpander GT ก็เช่นกันนะคะ เป็นล้อแม็กขอบ 17 เหมือนกัน แต่ที่สำคัญเลยนะคะ เพิ่มเติมมาจากตัวเดิมนะ HEV ของเราเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อแล้วนะคะ ตัวรุ่นเก่าเป็นหน้าดิสหลังดำนะคะ อันนี้เป็นดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อเลยด้านข้างประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่ด้านหลังเลยค่ะ มาชมต่อที่ด้านหลังเลย ด้านหลังของเรานะคะ คันนี้เป็นไฟท้ายแบบ LED ให้แล้วนะคะ แต่ว่าที่แถมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีในส่วนของชุดแต่งสเกิร์ตด้านท้าย คันนี้แถมเป็นท่อเหลี่ยมคู่ให้ แต่ว่าลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะคะ และเซ็นเซอร์ถอย 2 จุดแถมให้ลูกค้าด้วยค่ะ ไม่พอเพียงเท่านั้นนะ ถาดท้ายก็แถมให้นะคะ แล้วก็พรม 6D แถมให้ด้วย ที่สำคัญเลยนะคะ แคมเปญดาวน์ 9,000 บาท ผ่อน 14,941 บาทนะคะ ดาวน์ 9,000 นะ ผ่อนตามนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านในนะคะ ว่าแถมอะไรเพิ่มเติม นี่เลยค่ะในส่วนของสครับเพจกันรอย 2 ชั้นแถมให้ด้วย ลูกค้าก็สามารถเลือกลายได้เช่นกันนะ และเบาะของเขานะเจ้า Xpander Cross และ GT เป็นเบาะสะท้อนความร้อนทั้งคู่เลยนะคะ มาพร้อมกับจอหน้าสัมผัสขนาด 9 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนนะ เป็นแบบจอเดิมๆให้เลย พร้อมกับฟังก์ชันในส่วนของโหมดการขับขี่นะคะ ปรับได้ถึง 7 โหมดเลยนะคะ ก็เอาง่ายๆว่า Xpander Cross คันนี้คือจบคุ้มเลยนะคะ ในส่วนของดาวน์ 9,000 บาท ได้ระบบจัดเต็มให้เลยค่ะ เรามาต่อกันที่คันเป็นที่ 2 เลยนะคะสำหรับ Xpander Cross HEV สีดำคันนี้นะคะคันเป็นที่ 2 นะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการเสียดอกเบี้ยนะ ก็คือคันนี้เลย ราคา 961,000 บาทนะคะ เป็นราคาสีดำนะ คันนี้ดาวน์ 25%ผ่อน 5 ปี ได้ดอกเบี้ย 0%ไปเลยค่ะ ค่างวดนะคะจะอยู่ที่ 12,013 บาทเท่านั้นค่ะ แต่มาดูกันนะคะว่าจะแถมอะไรให้บ้างสำหรับดอกเบี้ย 0%นะคะ นี่เลยค่ะโลโก้ Xpander Cross จอยแถมให้นะคะ ไฟหน้านะคะก็เหมือนกันกับตัวดาว 9,000 เลยนะคะ ก็คือจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED พร้อมซีนอนให้เลยนะคะ และมีไฟหรี่ให้ด้วยนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถนะคะเดี๋ยวเรามาชมต่อที่ด้านข้างเลยนะคะ ว่าจะแถมอะไรให้ลูกค้าบ้าง ส่วนของด้านข้างของรถเลยนะคะ ก็เหมือนกับตัว Xpander Cross ตัวดาว 9,000 เลยก็คือจะเป็นในส่วนของล้อแม็กขอบ 17 เหมือนกันนะคะ มาจากโรงงานเลย ซุ้มล้อก็เช่นกันนะคะ พร้อมกับข้างประตูก็มาให้จากโรงงานเลยถ้าเป็นตัว Xpander Cross HEV นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ฟังจากคลิปแรกเนาะโปรดาว 9,000 มาจนถึงตอนนี้ค่ะ จอยแถมแพ็กเกจ 5 ปีไรถึงใจให้ด้วยนะคะ เข้าศูนย์บริการก็คือไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทเลยค่ะพี่ ก็ในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแต่เราไปดูด้านหลังกันนะคะว่าจะแถมอะไรให้บ้าง เดี๋ยวเรามาต่อที่ด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังคันนี้ตัวที่จะบอกว่าดอกเบี้ย 0%เนาะคันนี้ไม่ได้แถมชุดแต่งให้นะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่ดูจนถึงท้ายคลิปจะแถมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้เพิ่มเติมเลยสำหรับลูกค้าที่ติดตามจอยมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยนะคะจอยก็แถมชุดแต่งให้ด้วยนะคะ เหมือนกับตัวดาว 9,000 บาทเลยค่ะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันลูกค้าสามารถเลือกลายได้เลยนะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทำเป็นดาว 9,000 บาท หรือดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปี เพียงดาว 25%เท่านั้นนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาหาจอยได้เลย ไม่ว่าจะเป็น inbox หรือว่า Line แอดนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครด่วนโทรหาจอยได้ที่เบอร์ 092 446 4415 นะคะ อย่าลืมทักเข้ามานะคะสำหรับพิเศษ 5 ท่านแรกเท่านั้นนะคะ ได้ชุดแต่งของแถมตามนี้เลยจ้า
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.